จือบ่ จือบ่อันบักขามเขาดังอ่ะฮะ
จ๋า อยากขี้
อยากขี่เป็นเท่นบอกเขาถือว่าเป็นเท่นหมู่บ้านอ่ะ นี่ไปถือน้ำบ่ อืม เป็นเท่นไง
คิดอย่าแยกเด้อลูกเด้อในมะขามเด้อ
อ้า
บ่เออลูกต้องคาบลูก
จ๋า เข้าใจไม่ได้
ได้ยินบ่แม่บอกเนี่ย
อ๋อนี่พอจะไปใส่ตะกร้า
อ้ายสอนดู
โอ้ยการสอน ตอนใดก็บ่จำ
นาคิดมาหาแม่ดูเร็ว
มันต้องอยากขี้
แม่แหละแม่เสียวคีมาหาแม่ก่อน
เรื่องกุญแจเอาเห็นโบนเอาไปเลย
มานี่ไว้ไว้เอาเคนมาหาแม่ แม่เสียวคี
น้ำแข็งอยู่เลย
แม่ถามก่อนอย่าเอาใส่อีกเด้อบัดนี้เด้อ
อ้า
ครับต้องว่าครับลูกบอกกับผู้ใหญ่ นาคิดอย่าเอาใส่อีกเด้อ
อยาก ครับ
ครับดีๆครับผม
ครับผม
ห้ามเฮ็ดอีก
ครับเออครับ ไม่ต้องอยากขี้ครับ
เจ็บบ่บัดนี้เจ็บบ่
มอครับ
ใดนี่อีหยังไปหลบอยู่ไสมานี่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  คินไปหลบอยู่ไสมา
นี่อยู่นี่อยู่เลยค่ะ
คินดื้อเด้
เอ้ย ไม่ต้องนะไม่ต้องอยากขี้
อยากขี่กับลูกขึ้นขี่ลูกขึ้นยังไงขึ้นให้แม่เบิ่งดู ไปไว้
เดี๋ยวที่สองก่อน
คินสอบหยัง
สำเร็จกัน
นี่นี่หวัดดีครับหวัดดีครับนี่หวัดดีครับป้าเน่านี่ หวัดดีครับสวยๆดูเร็วๆบอกหวัดดีครับป้าเน่าก่อนหวัดดีครับไหนบ่ เป็นบ่าวแล้วป้าเน่าว่า นายคิดเป็นบ่าวยัง
มือเบง
บ่เป็น
ครับ
ครับ
เออครับ
เออครับยังไงครับซื่อๆลูก
อ๋ออ๋อเด็ด
หืมอีหยัง
ลูกจากที่ครับ
เอาแม่เสียเอาขึ้นขี่ เอาก้าวขาขึ้น ก้าวขาขึ้น
ออก
เอาหยัง
เชี่ยไป มันบาช่วย
นายคิดเอาได้หมะขามมาแต่ใดลูก
อืม
แย่เข้าไปที่ยังนั่นนั่น หามเฮ็ดอีกเด้อลูกเด้อ ไปหาหมอเจ็บบ่
เออครับเออครับ
ไปหาหมอเจ็บบ่แม่ถาม
แบบบอกแล้วครับ
หมอเฮ็ดจังใดหมอ
แฮกตั้งนี้ครับ พังนี้ครับ
เฮ็ดดีๆครับแม่ถามครับ
แฮกแก้หัวครับ
นายคิดเอาใส่หม้องใด
เทนี้ครับ น้าเอาขึ้นนี่ลูก
เอาหยังขึ้น
ชิม
เอาคินขึ้นให้หยัง
ขึ้นอยาก อยาก อยากที่ตายากครับ
ไปขี่กับปั้นเอาวะลูก
เป็นไปเลยครับ
ปั้นได้ครับนะคินต้องเฮ็ดได้ครับเออเห็นบ่
อุ้ยเป็นไปได้
ปั้นค่อยๆปั้นไปครับ เฮ็ดจังซั่นแม่ลูกบ่แม่สิบอก ถอยถอย
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวเดี๋ยวขี่ ว่าเดี๋ยวขี่ ไปขับขี่ขี่ อายไปขับขี่ไปเลย
นาคินมานี่
จู
นาคินฮักแม่บ่
โมฮักพาพ่อจ๋าคนเดียว
บ่ฮัก เว้าบ่ดีเลยฮักพ่อจ๋าคนเดียวจั่งใดแม่ก็ฮักคินคือกัน คินฮักแม่บ่ครับ
บัว
แม่แม่บ่ซื้อรถให้เด้
ที่สุด เอ็ม
เว้าบ่ดีเลย แฮ่งใหญ่แฮ่งผู้ร้ายเฮ้ย
มึงแม่ขอมึงแม่
บ่ขอเบิ่งดอกแฮ่งใหญ่แฮ่งผู้ร้ายเบิ่งพุ่น
เอ๊ะ
อื้อ คินบ่ฮักแม่แม่ก็บ่ฮักคินคือกัน
ให้พ่อจ๋าหัก
แม่บ่ซื้อรถให้คินพร้อม
ให้พ่อจ๋าชื่อให้
พ่อจ๋าบ่มีเงินพ่อจ๋าก็เอาเงินนำแม่นกคือเก่า
เชียงเขา กับกูเนี่ยมึง
แย่เข้าไปอีกในมะขามนั่น ผู้ดังแฮ่งปึงๆดังก็บ่มี
เอ๊ะ
นี่
คอยกลับบ้าน
เดี๋ยวหมอก็สิเอามีดปาดออกปาดออกปาดออกแล้วก็ดึงออกเจ็บบัดนี้ฮ้อง
มาห้อง
หมอก็สิดึงดังมัง
มึงดึงหัวแล้วมาแล้วแม่
เว้าเป็นปากเป็น ขี้ดื้อ
แม่คอยกลับบ้าน
อย่าว่าข่อยลูกมันบ่ดีลูกนาคินกลับบ้านครับ
คอยกลับบ้าน
เว้า บ่เอา
คอยกลับบ้าน
บ่เอาคินกลับบ้านเว้าไหม
ชิงกลับบ้านคอย
คินกลับบ้านครับ
กลับบ้านครับ
ดีมาก
กลับบ้าน โอ้
หนึ่งศูนย์
คือบ้านไม่ได้
บ้านหยัง
นกยา
ป้าปิดไฟนอน
ไม่เปีย
สินอนตอนใดครับ
เออสึกว่า
นายคินคิดฮอดภูมินบ่ ไปหาภูมินบ่ลูก
อืม
เป็นหยังคือบ่ไปหาน้อง
เมียง
อามินเป็นหยังอามิน
อีเมียง
อีมินจั่งใดน้องเป็นผู้ชาย อามิน
อีเมียง
อืม ภูมิน
ผู้เมียงผีบ้า
ภูมินผีบ้าจั่งใดลูกไปว่าน้องนิสัยบ่ดีเด้อ เดี๋ยวแม่สิไปหาภูมินมานำโอเคบ่
ขี้ให้ชิงอยู่นี่
คินก็อยู่นี่คือกันแต่ว่าเอาน้องมานำ
อยากไปกับน้อง
ก็ไปแม่ก็ไปคือกันคินก็ไปคือกันไปเอาน้องเข้ามาตัวลูกเอาน้องเข้ามาเล่นห้องแอร์คินมักบ่แม่นบ่
ให้ไม่น้อยไม่น้ำบัว
ให้แม่ดอนมานำลูกให้แม่ดอนมาเบิ่งคินเด้ สวัสดีค่ะอาหมิว ผู้บ่าวดีขึ้นย่างดีขึ้นแล้วครับนี่หูดักปึงๆนี่ยัดเข้าไปอีก หามเฮ็ดอีกเด้อลูกเด้อ
อ้า
ครับบ่เอาเออบ่เอาเออ แม่บอกเอาไหมหามเฮ็ดอีกเด้อลูกเด้อ
ครับเออครับเออครับ
ครับ อืมเออครับจังไดครับดีๆ
เออครับ
เอ๊ะ
เออครับ
นิสัยบ่ดี
เจอวันนี้คนแล้ว มันต้องบังคับแดง
น่ะเห็นบ่มันก็เต้นจังซั่นแหละมันดื้อ
เจ้ากัน
แล้วเอาของแม่ไปเล่นคินแม่เห็นอยู่เด้ ตาน่ะแน่แม่อยู่แต่มือหยิบของแม่นะเอามา บ่เอาเอกสารแม่บ่เล่น บินค่าไฟบ่เอาลูกเอามาให้แม่ ไวๆ เอามา สุดยอดเลยนะคิน ที่ไปใส่หื
ไปอยู่หลัง
บอกบ่ม่วน นับมือเฮงแต่บอกบ่ม่วน
น้ำมือละ
ลูกคนงามจ้า
ได้เชียงบางไว้
ถ้าคิดไปดึงโอ้ยไปดึงเสือในไปดึงกางเกงในแม่มาอ้างไว้นี่ ออกมา ทับตีนซะเนาะทับห่างเอาออกมาอีกนะ มามาเร็วๆแม่ไปด้วย นางในมันเมื่อยเศร้าแหบๆอยู่คนแหงบ่คือ
ปูด ไปยังไง
คิดอยู่ไสวะ คิดอยู่ไสวะ
เอ๊ะ นัก
คิดอยู่ไสวะ อ่ะคือบ่เห็นคิน คินอยู่ไสวะคินอยู่นี่
เอาอีก ได้เชียงอีก
นาคินไม่ค่อยกินข้าวนาคินกินแต่นม
เอ๊ะ นัก อ่ะ นัก เอาบัง
เอ้ย
เอามา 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 มันน่าขึ้น
ครับ น่าคิดจะใส่ว่าน่าคิดจะใส่ว่าเฮ้ยเร็ว เมื่อแม่จะไปของน้ำกับแม่ปวดเหี่ยวอีจ๋ามาเราอยู่อีจ๋าเด้อ
ภาษาไม่อยาก ไม่ภาษาถือ
โอ้ยป้าจ๋าถือเดี๋ยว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 ปั๊บแม่จะจับให้ แม่ไปอาบน้ำก่อนแม่ชาร์จแบตก่อนแบตสิหมดละนอนไปนอนไปไปไปไหว้พระมือบ้านนี่ไหว้พระที่จังไหน ไปเลยขึ้นข้ออีจ๋าเลยไป
ครับ
อยากภาษากับน้องแม่
เอา นั่นคือบ่เอาฝาไปปิดนมขวดนม
เพื่อแม่จะไปอาบน้ำละ